ถอดเสื้อเพื่ออันนี้
รีวิวร้อน
การจะเย็ดเมียกูเลย
อันนี้แบบเกรงใจพี่แป้งนะผมเห็นนมคุณใหญ่ผมเลยไม่อยากพูดแล้วพี่ชักว่าวดูอะไร
ดูเพดาน
ไอ้เหี้ยเหนือมนุษย์
ชอบคนขาวๆไหม
เปิดฝาหม้อมา กูสาวเลยเหี้ยขาว
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอาจมีคำพูดคำจาที่รุนแรงลามกอนาจารใครอายุไม่ถึงไม่ควรดูหรือถ้าจะดูแอบแม่ดูดีๆปิดเสียงด้วยล่ะเดี๋ยวเขาจะรู้หมดเพราะฉะนั้นอย่าลืมใช้จักรยานในการรับชมด้วยถ้าคุณสมบัติครบแล้วเราไปดูกันเลย สวัสดีครับผมปืนอิมจ่า RPG โอ้โหวันนี้มากับฝนจริงๆกูสุดยอดเลยกูนะ
ไม่เขาท่วมมาทั้งประเทศอ่ะ
วันนี้ฝนตกน้ำท่วมมากรถติดมากเลยนะครับก็เลยมาช้านี่ประมาณตีหนึ่ง <laughs> จริงจริงแต่วันนี้ทุกคนปกติเราจะมาบ้านสาวๆใช่ไหมวันนี้ครับคุณเปิดซิงรายการใหม่ฮะรีวิวเมียเพื่อนโหนี่แม่งจี๊ดมากเลยเชษขออนุญาตออกจากรถกันนะวันนี้นะฮะรีวิวเมียเพื่อนของเรานะครับผมเราจะมารีวิวเมียใครรู้ไหมบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยทุกคนอยากให้เขาออกมานานแล้วบอยเขาออกมานานแล้วลุง
หัวเลยเฮีย ใครอ่ะ เอ้า
เฮียตายแล้วแป้งฝุ่นนะครับผมวันนี้เรามาบ้านพี่แป้งฝุ่นนะฮะแล้วก็จะมารีวิวเมียเขานะฮะเขาว่ากันว่าเมียพี่แป้งฝุ่นนี่แบบว่า ไม่ธรรมดานะเห็นแกแบบนั้นนะแต่ได้เมียสวยมากอันนี้เราก็เลยจะมาหาเมียแกแล้วก็จะแบบมาเจาะลึกชีวิตเมียเขาหน่อยแล้วก็แบบได้ข่าวว่าเมียเขาเนี่ยไซส์ไม่ธรรมดาด้วยมาดูว่าพี่แป้งเขาเนี่ยจะโชว์เมียไงพี่แป้งมีหน้าที่ห้ามเข้ากล้องแกจะต้องอยู่หลังกล้องเสมอเพราะวันนี้ผมจะต้องคุยกับเมียเขาเหมือนเขาจะรอเราแล้วเราเข้าข้างในก่อนดีกว่านะครับเราอยู่หน้าบ้านแล้วเราบุกในบ้านเลยคือเราบอกแกแล้วนะวันนี้เราจะมาบ้าน
โอ้ไม่ถอดรองเท้าด้วย
ไม่ใช่บ้านเรา
เอาพูดถอดหน่อย
รอเท่าหน่อยเดี๋ยวเราเข้าบ้านก่อนเลยนะ เอาแล้วไปไหนกันล่ะน้องเมียพี่แป้งเขาอยู่ไหนล่ะเมียพี่แป้งเขาอะเนาะเมียพี่แป้งเขาอยู่ไหนเอา
จัดคือเหมือนบ้านมึงมึงจะนึกจะเปิดเองก็เปิด
ก็คือวันนี้
คือเคาะประตูก็ไม่ได้เคาะสักนิด
ก็มาหาเมียพี่
ก็รู้ว่ามึง
เอาผมขออนุญาตพี่ป่ะ
ใช่มึงบอกแล้วว่าจะมาหาเมีย
ขออนุญาตไหม แล้วผมทำอะไรผิด
ไม่ได้ผิด ไม่ได้ผิดโอ้โหได้เปิดช่องไอ้เหี้ยนี่ด้วย
<laughs>
ไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่น่าติดตามไอ้พวกเหี้ยนี่เลย
เมียพี่ไปไหน
ไอ้สัตว์มึงเอาดูดิทุกคนรายการส้นตีนอะไรเหี้ยโผ
<laughs>
ล่มาเนี่ยเที่ยงคืน55เนี่ยเหี้ยมาถ่ายเหี้ยอะไรเนี่ยจะตีหนึ่งอยู่แล้วเนี่ย
รายการใหม่เขาถ่ายกลางคืน
ชื่อ
รีวิวเมียเพื่อนผมจะมาหาเมียเพื่อนไม่ใช่พี่อ่ะ
ไม่ใช่กูแหละ
วันนี้ไม่ถ่ายพี่ เมียพี่อยู่ไหน
อยู่ข้างบน
พี่ให้ผมขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เดี๋ยวถอดเสื้อทำไม
พี่ ฮะ แล้วให้รีวิวเมีย
ถอดเสื้อเพื่อถอดเสื้อเพื่ออันนี้
รีวิวร้อน
การจะเย็ดเมียกูเลย
ไม่ใช่ ร้อนแอร์ไม่ค่อยดีนะ
รีวิวเมียเพื่อน
รีวิวเมียเพื่อน
ไม่เกี่ยวอะไรกับกู
ไม่เกี่ยวเนี่ยจะครึ่งเทปแล้วเนี่ยมึงครึ่งเทปแล้วเนี่ยไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอเค
เมียอยู่ไหน
อยู่ข้างบนไปเลย
ขึ้นไปข้างบนได้เลยเหรอ
ขึ้นไปเลย
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนไอ้เหี้ยกูชอบจริงนะคือคนเป็นคนใจถึงจริงคือคราวที่แล้วเนี่ยชวนผมเย็ดเมียผมยังไม่กล้าเลยนะ
ไอ้สัตว์เมียไม่มาเลยนะไอ้เหี้ย
ไปกูต้องไปห้องไหนเนี่ยกูงงมากเลยเนี่ย
เปิดทุกห้องอะไร
เอาจริงเหรอเอ้าอยู่นี่อยู่นี่สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตนะครับอันนี้เราเข้าเลยได้ไหม
เข้าได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหอุ้ยเอาไอสัตว์แทงหน้ากู
คือมันมองไม่
อุ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยคุณเลี้ยงแมวเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
จริงๆคือกูนี่เป็นคนที่แพ้แมวมากแต่ว่าวันนี้พี่แป้งบอกผมว่าวันนี้ให้ผมมาเป็นผัวคุณหนึ่งวัน <laughs> เอางี้ดีกว่าผมยังไม่อยากอยู่ตรงนี้อยากคุยข้างล่างก่อนเราจะได้เดินขึ้นมาข้างบนแต่วันนี้ผมขออนุญาตพี่แป้งแล้วพี่แป้งบอกเต็มที่เลยมานี่มาเชิญลงไปบ้าง
ไม้มึงนี่นะ
โอเคนะเดี๋ยวเราเริ่มถ่ายจากข้างล่างก่อนเดี๋ยวผมบีบให้ฟังนะจริงๆแล้วอันนี้เราจะถ่ายกันแบบว่าให้เหมือนกับว่าเรากันอยู่2คนก็คือวันนี้จะไม่มีพี่แป้งนะแต่ผมคุยแล้วก็คืออาจจะมีแต่ไม่ต้องตัวนิดหน่อยนิดเดียวไม่เยอะคุณหอมคุณใช้น้ำหอมอะไรอะ พี่กันคุยกันแล้วไงมันเป็นรีวิวเมียเต็มที่ผมเต็มที่ผมเต็มที่
แต่ เต็มที่เต็มที่การแสดงพี่เนี่ยพี่ไม่คิดอะไร
การแสดง
ถึงทีกู จะควักควย ไอ้แค่ดูควยกู
ไอ้เช่นมึงจะไปบอกบ้างกู <laughs> อ้าวต่อรีวิวเมียวันนี้นะครับผมเป็นเมียของพี่แป้งฝุ่นนะฮะเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงนะชื่ออะไรครับ
ชื่อดีเจนุกนิกค่ะ
เป็นดีเจด้วยปกติเราเป็นดีเจอยู่แล้วไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นดีเจ
เป็นดีเจอยู่แล้วนะอันนี้อยู่ที่นี่นานยัง
ใช่ ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้วเฮ้ยเราถามเขายังปกติเราต้องถามสัดส่วนเขานะคุณสัดส่วนเท่าไหร่ครับ
อ่ะให้ทายเท่าไหร่
ผมคิดว่าโอ้โหไอ้เหี้ยเอาให้กูอันหนึ่งบ้าง <laughs> ไอ้เหี้ยเวลาเนี้ย
เป่าโป่งแมวกูเยอะบ้านกูอะ
อ๋อเกี่ยวอะไรกับแมววะ
แมวมันชอบเล่นลูกโป่ง
อ๋อแมวใช้ลูกโป่งไอ้สัตว์กูบอกไงครึ่งเทปอะเขา
สภาพ
ครึ่งเทปเขา
มึงก็สภาพดิ
อ๋อโอเคพี่ว่า36เอวสัก28สะโพก 34
ถูกต้องค่ะสะโพกถูกต้องสะโพก34 เอว26ค่ะ
เออ อ๋อเอว26
หน้าอก34ค่ะ
อ๋อพอดีถือว่าเป็นแบบหวยตายแล้วมั้งไอ้สัตว์ถามจริงๆเหนื่อยกับผัวตัวเองบ้างไหม
มาก
มากเลยอ่ะเดี๋ยวนั่งนิดนึงดีกว่าปกติผมไปบ้านผู้หญิงเนี่ยผมต้องถามนะอันนี้ผมเข้าเรื่อง18นะเบาะแบบนี้เคยมีอะไรบนเบาะนี้หรือยังครับ
เคย
ไม่เคย
เคยเคย
ไม่เคย
ผม
เคยเคย
มึงคนเดียวกันไหมเนี่ยตอนเคยกับไม่เคยเนี่ยฮะ
เคยเคยแล้ว
อันนี้ถามเคยเปล่า
แล้วเปิดม่านด้วย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยพี่แป้งฝุ่นเขาเด็ดไหม ไอ้เหี้ยมองหน้าผัวตัวเองอะไม่เด็ดเลยอะไม่แล้วทำไมติดเขางอมแงมไงอ๋อไม่
เขาติดหนู
จริงๆเขาติดเรา
ใช่
ปกติเนี่ยเวลาผมไปห้องผู้หญิงเนี่ยเขาจะบอกเลยนะว่าไอ้เบาะตรงเนี้ยเนี่ยผ่านศึกอะไรมาบ้าง
อืม
โอ้ไอ้เหี้ยจับกระเจียวไปกระเจียวมาคือกูคือผู้หญิงอะกูก็ไม่มีอารมณ์อะกูบอกให้บางทีมันต้องใช้
เอา
feel นิดนึง
เขาเขาชอบชักว่าวอะก็เราก็เลยแบบ
กูไม่ยุ่งอะเอา
จริง
คิดว่าเขาไม่เด็ด
เอาแล้วทำไมตัวคุณมีเขาไม่ทำตัวคุณ
ไม่รู้เขาอะค่ะเขาชอบทำตัวเองไม่รู้กับเขางงเหมือนกัน
ทำไม คือเขาชอบทำตัวเองแล้วมองหน้าเราเงี้ยเหรอ
ไม่เขาก็แบบมองเพดานมองอะไรไป
มีอารมณ์กับเพดานไอ้สัสอ่ะแล้วเวลาเราแบบมีอารมณ์อย่างเงี้ยเราทำยังไงขึ้นให้เลยขึ้นเองเลย
ใช่
เหรอเคยมีเหลวมีแบบเหลวไหลไหม
ไม่รับสายกลับบ้านช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่รู้แหละไม่ อันนี้ผมเคยอันนี้พูดเฉยๆนะไม่ได้อะไรผมมาเคยไม่ดีมาก่อนคนเราเคยไม่ดีไม่ค่อยรับสายแฟนสมัยก่อน มีผู้หญิงอื่นอะไรอย่างเงี้ยผมอะ <laughs> ไอ้เหี้ยเอาอะไรเนี่ย
กูเห็นตูดใช่ไหม อะไรวะ
อะไรของมันวะ
ก็นี่ห้องบ้านเขา
อ๋อบ้านเขา
เขาจะทำอะไรก็ได้
พวกกันบ้านกูอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูนึกว่าคนอวดผีไอ้สัตว์สยองที่หายเลยรายการกูอะ
เอาจริงแล้วไม่มีใครดูมึงหรอก
ไม่มีใครดูกูเลยไอ้สัตว์เอ้ยปวดหัวเลยแต่ต้องยอมรับนะว่าเขาเนี่ยถือว่าหน้าตาดีนะคุณดีเลยนะพี่แป้งนี่แบบหุยเหี้ย
ดู ไม่ใช่แฟนเขาก็หล่อ
อ๋อรอโอเคถามต่อนี่ปกติแล้วคือก่อนที่มาอยู่ที่เนี่ยครับผมหนุ่มๆจีบเยอะไหม
ก็มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆเลย
เรื่อยๆไม่เคยแห้ง
ไม่โอ้โห
แฉะตลอด
แฉะตลอดด้วยไอ้
โอ้ย
เหี้ยเอ้ย
ข่าวบิน
ยัดแม่ล่าสุดไอ้สัตว์บี้หนังไข่หนังควยตัวเองแล้ว เย็นแม่ กูมาทำอะไรที่นี่ ก่อนหน้านี้ก่อนที่เจอพี่แป้งหนุ่มๆที่เราแบบเคยคุยมาเป็นยังไงบ้างก่อนที่จะมาเจอตัวเหี้ยเงี้ย ไม่ใช่
ตัวคนเนี้ย
ตัวคนนี้ตัวก่อนที่มาเจอคนเนี้ย
คนเนี้ย
ก็เจอหลายหลายแบบหลายอย่างมากใช่ค่ะเพิ่งค้นพบตัวเองจริงๆว่าตัวเองอะชอบคนที่แบบว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจ
หลายแบบมาก อันนี้คืออยู่ด้วยแล้วสบายใจ
สบายใจค่ะหลังๆเริ่มจะไม่สบายใจแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็อย่างนี้
นี่เรามาถามพี่แป้งมาอยู่แล้วพี่แป้งมาอยู่แล้วเดี๋ยวเราเอาลึกๆหน่อยลึกๆก่อนหน้าพี่แป้งเนี่ยคบใครมาแบบรูปร่างหน้าตาสไตล์ไหน
ประมาณแนวแบบบาร์โฮสเลยอะสูง
ผมเคยไปบาร์โฮสผมเคยไปแบบเพื่อน
สูงยาวเข่าดีหล่อเลยแหละ
เหรอ
ค่ะสักลงสักลาย
ไอสัตว์ขวดนี้ไม่ใช่ตัดขวดดูดบ้องอีกนะ ก็คือแนวแบบสักๆหน่อยแบบแนวบาร์โฮสสูงๆ ไอ้เหี้ยอะไรวะนะ ไอสัตว์ขำไม่หยุดเมื่อกี้กูได้ยินเสียงขวดไอสัตว์บ้องแล้วมั้งตัดโอ้เอาไอ้เหี้ย ขวยเอ้ย
เธอ เดี๋ยวมันบิน
มันไม่บินหรอกประเด็นอะสติกูเสียไหนๆก็แต่งมาแล้วมาเนี่ย
ไม่
เอาหน่อย
เฮ้ยกูอาย
เดี๋ยวมึงอายเหรอมึงอายเหรอ
ไอ้ปืนกูอาย
โอ้ปวดหัวว่ะเหี้ย
ไปเปลี่ยนชุดเลยดีกว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยปวดหัวใช่ไหมเลยเราหาทางขึ้นไปข้างบนดีกว่านะกูเลยก็ปวดประสาทว่ะสัตว์เอางี้เราไปคุยกันข้าง
เข้ามาเลย
ใช่ค่ะ
บนดีกว่า ปวดหัวเลยสัตว์อันนี้ในหัวนะจริงๆแล้วผมมีคำถามมาถามแฟนพี่แป้งเยอะมากแต่ตอนในหัวกูมีอยู่แค่คำถามเดียวเนี้ยมึงคบมันได้ยังไง
นั่นน่ะดิเริ่มงงตัวเองอะ
แต่ปวดหัวมากแต่สนุกนะแต่รู้สึกว่าเขาแบบทำให้เราขำได้อะไรอย่างเงี้ย entertain เก่งขออนุญาตด้วยกันปกติเราจะรื้อนู่นรื้อนี่วันนี้ขอรื้อห้องนอนรื้ออันนี้อันไหนของพี่แป้งอันนั้นเก็บทิ้งไว้ให้ไม่ต้องจับของเขานะฮะ
เอ้ปืน ไอ้เชี่ย
อะไร
หมอยเตะ
โอ้ โหเอ้ยนี่ที่ผมพุ่งตรงนะ
มึงจะมาแกล้งเขาหรือเขา
ผมเนี่ยบอกแกว่าพี่วันนี้ผมมาถ่ายเมียพี่นะผมอาจจะแบบจับเนื้อตัวนิดนึงเอาแกล้งพี่อำพี่นิดนึงกูโดนปั่นจนไม่รู้แบบ
ไม่มีใครดูมึงละ
สุดจริงๆคนนี้นะอ่ะโอเคเข้าเรื่องเลยนะเดี๋ยวเราอะไรครับเนี่ย โอ้ชุดใช่ไหม โอ้โห
อ๋อ
ไอ้สัตว์กูคิดอยู่อะไรวะที่เขาปิดกระดองเขาเมื่อกี้
<laughs>
ผมขอเปิดตัวนี้ก่อนกันผมอยากรู้ว่าสไตล์ของแฟนพี่แป้งเนี่ยเขาเป็นคนยังไง
มีแต่เสื้อยืดส่วนมากจะเป็นผู้หญิงแบบชอบใส่อะไรสบายๆลุย
คุณ ไหนคุณลองแบบผมอยากรู้ว่าถ้าสมมตินะพี่แป้งไม่ใช่แฟนคุณละคุณเจอผู้ชายคนหนึ่งเดทแรกของคุณเนี้ยคุณจะแต่งตัวยังไง
ๆเอายั่วๆบดๆไปเลยเขาจะได้แบบว่าหน้าตาได้แล้วอะไรเงี้ย
จริงเหรอ จริงเหรอ
การแต่งตัวต้องได้ด้วย
คือคุณจะต้องกินเขาให้ได้ภายในวันนี้เลย
ใช่มันเป็นเสื้อแขนยาวค่ะทุกคนมันเรียบร้อยนะจริงๆมันไม่ได้โป๊มันเป็นเสื้อแขนยาว
ไอ้เหี้ยนอกจากที่
ข้างข่าวไง
เขาเนี่ยกูมาที่ไหนวะเนี่ยอันนี้ชุดของคุณอันนี้เป็นอะไรฮะเป็นเสื้อแขนยาว
ใช่ค่ะ
วันนี้ผมหยิบได้ไหมผมจับได้ไหมได้นะเดี๋ยวเฮ้ยคุณจะไปดูหนัง
ได้ค่ะ
<laughs> เดทแรกของคุณเนี่ยนะ
ต้องชุดนี้เท่านั้น
เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้บ้างแต่ว่าชุดเนี้ยคุณดูคุณ present มากเลยนะเดี๋ยวถ้าเกิดผมให้คุณใส่ชุดนี้คุณกล้าใส่หรือเปล่า
กล้าค่ะ
เฮ้ยเอาแล้วมีพี่แป้งเอาดมเกงในตัวเองด้วยกูว่าบ้าพอโรคจิตพอๆกัน
สมมติ
ฮะ
พี่แป้งบอกเอ้ยปืนกูขอไปถ่ายบ้านมึงกับที่มึงถ่ายบ้านกูบ้าง
กูไม่ให้ไป กูปิดตั้งแต่หน้าปากซอยอ่ะกูบอกยามแบบไม่ให้เข้านะพี่อย่าเข้านะ
เดี๋ยวเจอกู
เราลือแบบ exclusive หน่อยดีกว่าเราต้องคุยเรื่อง18บวกปกติเนี่ยไปผมไปห้องผู้หญิงเนี่ยแบบไอ้นี่กว่านี้มากนะแต่นี่แบบเกรงใจพี่แป้งนะผมเห็นนมคุณใหญ่ผมเลยไม่อยากพูด
มันพูดไปแล้ว
นี่ผมเกรงใจนะเพราะเขาพูดเลยว่าเขาจะเอาโคยตีปากเมียผม
อุ๊ย
เรานั่งคุยบนเตียงไงดีวะก่อนที่นั่งคุยบนเตียงผมจะให้เขาไปใส่ชุดเสื้อผ้าเซ็กซี่มานั่งคุยกันได้เหรอพี่แป้งเขาใส่ชุดนี้ได้เหรอ
ใส่ไปสิเขาก็ใส่อยู่เขาใส่โชว์อยู่
อ๋อเป็นปกติเลย
ปกติเขาใส่โชว์
โอ้วันนี้เราจะได้เห็นเมียพี่แป้งแบบ exclusive นะฮะเดี๋ยวให้เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน โอเคครับโอ้โหเป็นไงชุดเสื้อผ้าแบบคืองูแดกไปทั้งตัวนะฮะทุกคนนี่ปิดขานะผมให้ดูแป๊บนึงแป๊บนึงนะนี่คือเขาแบบ ขาแบบใส่กระโปรงสั้นๆเลยนะคุณโอเคตอนนี้มันอยู่ในช่วงแบบว่าเป็นช่วงลงรักจับแตกแต่ช่วงนี้ โอ้ ช่วงนี้จะถามเรื่องแบบ18บวกแบบ exclusive เลยอันนี้มารีวิวเมียเพื่อนแบบอยากรู้เรื่องแบบ
ค่ะได้ค่ะ
exclusive ของเมียเพื่อนบ้างอย่างนี้เมื่อกี้ข้างล่างที่เราคุยกันคร่าวๆไว้นิดหน่อยคุยเรื่องผู้ชายที่แบบคุณแต่ก่อนเนี่ยมีแฟนแบบว่าแนวบาร์โค้ดนิดนึงแต่ว่ายังไม่ได้ถาม ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโกนหมอยหรืออะไรเนี่ย
คนใหม่ครับ
ไอ้เหี้ยกูต้องโปรขนาดไหนกูถึงจะถามได้เอางี้ผมถามต่อไม่สนใจเขาเวลาคุณโกนหมอยเนี่ยคุณรู้สึกยังไง
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเคยแบบว่าก่อนหน้าพี่แป้ง
ค่ะ
เคยแบบคบผู้ชายหลายคนไหม
เมื่อก่อนใช่ไหมคะ
คบแบบ
เคยค่ะแต่ว่าสมัยแบบตอนนั้นอายุแบบ10
เคยใช่ไหม
กว่าปี20 ปีใช่ค่ะเด็กน้อยตอนนั้นอะ
ผมประมาณ20 ต้นๆเด็กน้อยก็ยังไม่มีแฟนเต็มตัวตน
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุยไปเรื่อยคุยอะไรอย่างนี้แล้วยังไงคือนรกมันสาปคุณยังไงมาเจอคนนี้
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ผมหมายถึงแบบ
ผมลิขิต
ผมไม่ได้คิดใช่ไหม
เออลิขิต
ก็คือเขาเป็นคนที่โชคร้ายมากนะที่
ไม่ใช่โชคดี
โชคดีใช่ไหมโอเคต่อมาเรื่องบนเตียงบ้างอันนี้ผมบอกแล้วผมขออนุญาตนะคุณนี่แบบว่าเป็นคนที่ชอบผู้ชายที่แบบเร่าร้อนมาหรือว่าโรแมนติก
ชอบแบบโรแมนติกมากกว่าค่อยๆไม่รีบร้อน
เหมือน ไม่รีบร้อนค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ใช่ไม่เร่งไม่หนักจะได้ไม่เจ็บไงคะ
เพราะบางคนผู้หญิงมันชอบแบบมาถึงแบบปึ๊บแบบดูดแบบชอบแบบโรแมนติก
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเวลาแบบ ถึงบนเตียงแล้วเอางี้แบบเป็นท่าเลยกันท่าที่คุณคิดว่าแบบทำให้คุณรู้สึกดีที่สุดถ้าผู้ชายทำให้อะ
กวางเหลียวหลังค่ะ
หมายถึงว่าคุณอ๋อแล้วก็เขาแบบเขาอยู่ข้างหลังคุณ
ข้างหลัง ใช่
จับแขนไหม
จับจิกหัวอะไรเงี้ย
โอ้
แล้วโรแมนติกยังไงเนี่ย
โรแมนติกยังไงวะไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้บอก
เฮ้ยมัน ไม่โรแมนติกมัน
มันอยู่ที่ feel ด้วย
ใช่มันค่อยๆเป็นค่อยไปไง
มันมีขึ้นมีลงเป็นท่าโปรดปรานคุณเลยไหมถ้าผู้ชายทำนี่จะแบบ
ใช่ค่ะเรา
คุณจะแบบ พอคุณจะหันปุ๊บอุ้ยท่านี้แบบตื่นเต้นมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่ถ้าจะเสร็จอะส่วนใหญ่จะเป็นแบบ
จะทำเองมากกว่าถ้า
ทำเอง
ใช่คนอื่นทำไม่เสร็จ
ไม่เคยเสร็จยากไหมคุณอะ
ยาก
เขาจริงๆไหมเรื่องที่เขาว่าเขาต้องชักว่าวเองเนี่ย
เรื่องจริงค่ะพี่เรื่องจริง
ไม่แล้วเมียอยู่ข้างๆเนี่ยนะ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวดูเปิดให้ดูมีกล้องวงจร
จริงเหรอ
รอยเหี้ยเลยเปิดเลย
ไปถึงไหนเนี่ยกูไอ้เหี้ย <laughs> สัตว์
เสร็จแบบ
เป็นคนเสร็จยากเสร็จยากแต่เสร็จทุกครั้งไหมบ่อยไหมแบบคือจะต้องเสร็จไหมจำเป็นไหม
ใช่ ทุกครั้งเวลาแบบมีอะไรอย่างเงี้ยถ้านุ้ยขึ้นเองนุ้ยต้องเสร็จแต่ถ้านุกนิกแบบไม่ได้ขึ้นเองไม่ได้อะไรเงี้ยก็ไม่จำเป็นก็คือเขาเสร็จแล้วก็จบ
อ๋อก็ปล่อยเขาอะไรอย่างงี้
ค่ะ
เป็นคนเซ็กจัดไหมเนี่ยคุณ
ไม่ค่อยค่ะแต่เมื่อก่อนเซ็กจัดมากเลยนะแต่ทุกวันนี้ตั้งแต่คบเขามารู้สึกแบบ
เซ็กเสื่อม
เขาชอบแบบชักว่าวแล้วก็แบบหมดอารมณ์ไม่ค่อยแบบ
ไม่ผู้ชายชักว่าวคุณไม่มีอารมณ์เหรอ
ไม่มี
อ้าวแล้วไอ้คลิปโป๊ที่แบบบางทีมีผู้ชายชักว่าวอย่างเงี้ยแล้วใครดูอ่ะ
หนูไม่ดูเลยไม่ชอบดู
คุณดูหนังโป๊ไหม
ไม่ดูค่ะ
แล้วพี่ชักว่าวดูอะไร
ดูเพดาน
ไอ้เหี้ยเหนือมนุษย์
ชอบคนขาวๆไหม
พี่
ชอบเลยขาวๆวานไอ้รถขายซาลาเปามากูยืนจับว่าว
เคยเห็นอะไรของเขา
เหี้ย
โอ้ยเงียบเลย
เปิดฝาหม้อมากู สาวเลยเหี้ยขาวโม
ไอ้เหี้ย
คนเหี้ยเลยไม่ใช่รายการเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์รู้ยันกูชักว่าวเนี่ย
ไม่ก็ เอ็กซ์คลูซีฟไงพี่เรื่องนี้บ้างเวลาเสร็จพี่แป้งเสร็จเนี้ยถ้าไม่ให้เสร็จข้างในอ่ะคุณให้พี่แป้งเสร็จที่ไหน
มือ
ฮะไอ้เหี้ยไม่เคยนี่เนี่ยตะก้องงงเลยสัตว์แต่ที่มือคืออะไร
ก็มันจะได้ล้างง่ายพี่มันจะได้ทำความสะอาดง่าย
อ๋อหมายถึงว่าเธอเลือกได้แล้วปกติเขาเลือกที่ไหน
ค่ะ ถ้ามีอะไรกันก็ข้างใน
นะฮะวันนี้มันรีวิวเมียนะแต่ว่าเราก็ได้รู้ชีวิตคู่เขาด้วยเนาะไม่คิดว่าชีวิตแป้งฝุ่นจะเป็นคนขี้ชักว่าวนะฮะชักว่าวไปทั่วเนาะ
ไปไหนก็ไปพวกมึงอะ
<laughs> โอเค
รีบเก็บกล่องแล้วรีบไป
รบกวนพี่เขาเยอะละวันนี้ขอบคุณพี่แป้งฝุ่นมากๆนะฮะแล้วขอบคุณ
ไม่ต้องขอบคุณกู
<laughs> ขอบคุณน้องนุ๊กนิกมากๆนะครับผมวันนี้ก็เปิดซิงเทปแรกเลยนะฮะรีวิวเมีย
ค่ะ
แล้วกูก็ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนด้วย
ใช่เรื่องแรกเดี๋ยวพี่ฟังคำผมวันนี้ไหมนะชื่อคลิปผมนะ
เรื่องนี้ ชื่อว่า
แป้งฝุ่นชอบชักว่าว วงเล็บรีวิวเมีย ไม่รีวิวเมียเพื่อน
ไปรีบไป รีบเก็บของก็รีบไป
<laughs> โอเคครับวันนี้เดี๋ยวลากันไปด้วยภาพสวยๆกับน้องนุ๊กนิกนะครับผมไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับฮะอะไรอ๋อลืมฝากติดตามน้องนุ๊กนิกกับแป้งพี่แป้งฝุ่นด้วยเดี๋ยวมี Facebook IG อะไรไงไหมฮะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ Facebook ชื่อประภาพรสุทธิพุทธภาษาอังกฤษค่ะผลงานนะคะ DJ จ้างได้ค่ะ DJ MC คู่จ้างได้นะคะ
อ๋อไปคู่พี่แป้งเลย
ค่ะ
เนาะโอเคครับฝากติดตามด้วยนะ
ฝากวงด้วยดิ
มีวงนะฮะวงอะไรบ้างครับ
ตอนนี้นะคะก็ทำดีเจเป็นทีมกับแม่อามี่แม็กซิม
อ๋อเหรอ
แล้วก็ยูมิโกะมิยากิค่ะชื่อทีมบูมจิตจาดนะคะสนใจเป็นทีมก็ได้ค่ะสาวๆ 4-5 คน
โอ้ก็จ้างได้เลยเนาะทุกขยันทำงานทั้งผัวทั้งเมียเลยนะฮะไม่น่าเชื่อคนทำงานเก่งขนาดนี้ชอบชักว่าวนะครับทุกคนนะก็ฝากติดตามพี่แป้งฝุ่นของเราด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าเนี่ยผมบอกเลยว่ารีวิวเมียกับเพื่อนผมคนต่อไปเนี่ยผมบอกว่าเด็ดแน่นอนครับสำหรับคุณแจ็คแป๊บโฮนะครับ <laughs> เจอกันคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย